ตัวอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งหมูบินฉายาหมูบิน
นะ พี่เด่นสุรเชษฐ์จริงครับคนนี้ถ้าเด็กรุ่นหลัง
โอ้ตำนาน คนหนึ่งนะฮะ
ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่
เล่น
บางหลวงนะกับมิตรภาพนะกบฏนะครับ นะ
เพื่อนมิตรภาพ
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลซึ่ง
บายครูกบ ในการจัด
เงินส่วนหนึ่งนะครับช่วยเหลือเป็นจังหวัดนครปฐม
นะครับ
นะครับ
ผู้มีจิตศรัทธา
วันนี้มีทีมเข้าร่วมกันแข่ง
ช่วยเหลือ ท่านถึงปรารถนาทุกประการ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลวันนี้ทางชมรมฟุตบอลอาวุโสบางหลวงนะครับมาเตะฟุตบอลการกุศล
บัดนี้ ได้เวลาอันสมควร ผมขอ
นะครับ
เปิด
ที่หมู่ 8 ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนำเงินส่วนหนึ่ง
การแข่งขัน ฟุตบอล ณ บัดนี้
ไปช่วยเหลือกับผู้ป่วย
ขอขอบคุณครับ
ผู้พิการติดเตียงนะครับในเขตของพื้นที่ตำบลบัวปากท่านะวันนี้ก็มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันหลายทีมด้วยกันนะชมรมฟุตบอลอาวุโสบางหลวงลงไปแล้ว1ครึ่งนะครับเสมอกันอยู่ 0-0 นะเดี๋ยวผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมและติดตามกันนะครับ
ออกแล้วเด้อ โค้ชชิดโค้ชชิด
เฮ้ยปั้น
พร้อมนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เดี๋ยวไปลงพรหับ ไอ้เหี้ย
ผมเอง
จบไปแล้วนะครับ
ทุกความชอบ
ชมรมฟุตบอลอาวุโสบางหลวง
สัตว์
นะก็
ลงไปอยู่ที่กับ
ชนะ 1-0นะครับครึ่งหลังผมลงไปเล่นหน้านะฮะก็เกมดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครึ่งแรกดูนะครับคนนี้เล่นกองหน้าเป็นไง
เยี่ยม
เป็นไงปุ้งบอกมาดิ
สุดยอด
ฮะเล่นหน้าเล่น
มา มันเนี่ยเพื่อนกูอย่างเงี้ย
นี่คนนี้เล่นหน้า0-0นะครับผมลงไปเล่นหน้า ยิง1ลูกชนะ1 ลูกนะ
โอ้โธ่ มึงกูยิงเข้านะเว้ยแต่ฟาวมึงไม่ได้ยิงนะเว้ย
โอ้
รักษาตำแหน่งได้ดีมาก
ยิงยังไงเข้า กรรมการเป้าแล้ว
เอากูก็ง้างไปแล้วว่ะ
เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ดิวิชั่น1แล้วนะครับชนะแล้วก็เดี๋ยวบ่าย
เดี๋ยวจะ บ่ายโตอยู่ชั้นสองครับ
เราเตะอีกคู่หนึ่ง นะครับแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งดูว่าเราจะได้เข้าชิงหรือเปล่าจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับฝากรับชมและติดตามช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลด้วยนะครับ นะสนุกสนานตามภาษาฟุตบอลอาวุโสนะสนุกสนานไป
บอกไง
หนึ่ง
นี่เพื่อนผมเองครับ
เดินหยิบกระเป๋ากูหน่อยดิ
แถมไปหนึ่ง
ดู
หนึ่ง
ว่ามันจะอยู่กี่ตัวท่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
มึง
อนุญาตให้เล่นทีมไหนก็ได้เชื่อผม
เข้าชิงกับกูนะ มิตรภาพอ่ะ
แต่แม่ลูกนี้เลี้ยงมาทำบอลอยู่
เพราะเรากลัว คนนอกหมด
ตัวเก้าอี้
ครับอ้าวลูกกระสอบมาลูกไปเข้าที่ทางชาตรีครับ
กูเป็นขี้ข้ามึงเนี่ย กูวาน เร็ว
เอาเมียมาเปล่าเอาเมียเปล่า
คืนมาที่ทางณัฐวุฒิไม่ดี
กูมาได้เนี่ยก็ถือว่าบุญแล้ว
คนนี้ครับ
ตัดบอลได้แล้ว
เฮ้ย
เอาไงเล่น
โยนข้ามหัวไป
เราเนี่ยเรา
โอ้โหแล้วตัดต่อได้ครับ
สโมสรใหญ่นะเว้ยแต่อันนี้หลายสโมสร
โอ้ไอ้นี่มัน
แล้วแต่หลายสโมสร
เฮ้ย
หลายมันอยู่สโมสรไหนมันก็ได้เมียที่คนนั้นน่ะ
บอลเล่นให้กันครับวิญญาณ
โอเคครับฝากรับชมและติดตามช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลด้วยนะครับ
มาทำกับมันบ้านเราอ่ะ
นี่ นะครับวันนี้เรามาเจอประตูในตำนานนะครับบางเลน
ประตูอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
นะฮะ
หมูบินฉายาหมูบิน
พี่เด่นสุรเชษฐ์นรคีมนะครับ
ซ้ายด้วยเด้อจับเป็นนัก
นะตอนนี้มาเล่น
สมประสงค์นะครับ
อาวุโสนะครับในนามทีมเพื่อนบางเลนนะฮะโอ้ตำนานจริงครับคนนี้ถ้าเด็กรุ่นหลังๆนี่ถ้าไม่รู้จักนี่แสดงว่าไม่ใช่คอฟุตบอลบางเลนตัวจริงนะฮะ นี่นะครับแล้วนี่คนหนึ่งนะฮะ
ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้ต้องไม่เอา
ผมฮะพี่น้องฮะก่อนนะผมเพราะว่าฤดูกาลนี้
ครับตอนนี้เรารอชิงนะครับ
ผมต้องเตะหมดนะ FC แบนเนี่ยจะไม่ขาดนะ
เดี๋ยวชิงที่หนึ่งชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอลการกุศลที่รางผักชีนะครับ
ให้แมตช์นี้แมตช์เดียวฮะ
ก็ชิงกับทีมเพื่อนบางเลน
ทีมไหนว่าแก่งเนี่ยมาติดต่อเลยฮะติดต่อพี่โด่งฮะ
นะ ก็ฝาก
แพ้เป็นพระนะ
ติดตามด้วยนะครับ ผลงานว่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่า วันนี้ชมรมอาวุโสบาง
เดี๋ยวนะครับ
ขายืนฮะขาลุยฮะ
หลวง เป็นทางการนะครับ ที่เราออกมา ตั้งแต่
เชิญครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณพี่ๆฮะ
ตั้งชมรมมาออกมาเล่น นะครับ ออกมาแข่งแมตช์อย่างเป็นทางการนะก็เข้าชิงเลยนะครับ
ขอบคุณ
แต่ยังไม่เสียประตูให้ใครเลยรักษาคลีนชีทไว้ได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวจะมอบตอน
ก็ฝากรับชมและติดตามด้วยนะครับ
เป็นตอนรับถ้วยดีกว่า
ไม่ได้บอกใช่ไหมจับตาดูมวยเลยฮะเรา CFC ฮะ
นี่นะครับรอชิง ชนะเลิศนะครับ
ถ้าไปจับตาดูแล้วล่ะ
รอชิงนะครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โหอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรสำหรับยุทธก็
เราไม่มีแรงแต่หน้าที่เราก็ต้องทำไง
โอ้โหลงไปทำไมอ่ะ
อยู่ครับนิ่งหลับขยับแบกแยกลง
โอ้โห
รอชิงครับพี่เค
ถูกต้องครับ
เอาไหมครับเอาแชมป์ไหมครับ
เอาครับ
ว่าไงครับ
แชมป์ครับแชมป์ครับ
ได้
หวยตุงเลยนะครับ
ตั้งที่นาม CFC นี่แหละที่เนี่ย
เอ้ย
แต่รู้ไหม
ไม่ใช่พาไม่ต้องกลับบ้านเลยฮะ
สัตว์ก็ไปลุกนี่แต่ทองไปแล้ว
ไปแล้วกดติดตามด้วย
ขอบคุณทางตัวฮะพี่ชายผมฮะ
เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูกับ
แล้วก็พี่นักตูมพี่ตามพี่น้องฮะ
คู่ต่อสู้เราหน่อยเบก
ขอบคุณพี่ใหญ่ปุ้นนะพี่
ยอดอ่ะ
นะ
น้องฮะ
ตลอดอ่ะน่ะเพื่อนบางเลน
เพื่อนบางเลนเพื่อนบางเลน
คือพอดี
เพื่อนบางเลนเซ็นเตอร์
เฮ้ย
ผมต้องขอคอแห้งครับ
ดีที่สุดในบางเลนแล้ว
บอกเลยว่าอยู่ในสนามไม่มีคำว่าเพื่อนนะ
จัดไปเพื่อน
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไปเตะกูไม่ได้
เปิด
ไม่เคย
ขอปุ้นฮะ
ไม่บวก
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วยโค้ชชิดนรงค์
คือบวก เอ
ยอด
อ มึงแกยังไม่ได้ติดตามเลย
ใครที่ไหนที่มึงไม่เสียตังค์กินฟรีนะมึงขอบคุณนะพุทธ
โอเค นะครับนี่เป็นการ
เราชนะเลิศครับทีมบางหลวง
มอบถ้วยรางวัลนะครับ
FC ครับ มอบโดยผู้ใหญ่ปุ้นนะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันไว้
ได้ที่ 2นะครับ
ครั้งหนึ่งเราได้มาร่วมกันขอให้ทีมบางหลวง
ชมรม
FC
ฟุตบอลอาวุโสบางหลวง
เจริญเจริญนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เข้ามาร่วมครับร่วมด้วยช่วยกันกับ
ขอบคุณมากครับ
ช่วยลุงละออนะแค่นั้นเองนึกว่าเราช่วยแค่นั้น
เรียนเชิญท่านกำนันธีรทัศน์ครับทรงเป็นทรัพย์ครับมอบรางวัลชนะเลิศนะครับสายบนนะครับ
ขอเชิญท่านกำนันครับ
กับทีมเพื่อนบางเลนนะครับ
อันนี้แชมป์นะครับ ยินดีด้วยกับแชมป์นะครับ
เรียนเชิญทีมเพื่อนบางเลนครับ ด้านหน้านี้ได้เลยครับ
เฮ้ยแชมป์ไอ้เหี้ย
เรียนเชิญถ่ายรูปด้วยนะครับ
ศาสตร์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่
ด้วยถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปกันนะครับ
กูบอกแล้ว
เอาประตู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อลิผมครับ
อะไร
เพื่อนกันหมดนะ
เอาอะไรด้วยอะไร
ไอ้เหี้ยนี่อลิ เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์ผลักหลัง
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เอ้า
ขอบคุณท่านกำนันด้วยนะฮะ เพื่อนไปเรียนครับ
นี่นะครับ บางหลวงนะฮะกับมิตรภาพนะ บางหลวงได้รองแชมป์นะครับ
ประตู
โอ้ อันนี้กบฏนะครับ นะ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับรอบชิง แพ้ทีมเพื่อนบางเลนนะครับ1-0นะครับก็แพ้แบบบุดบิดสู้ได้นะครับสูสี ก็แมตช์การกุศลแมตช์ต่อไป หรือว่าอุ่นเครื่องแมตช์ต่อไปเราจะไปกันที่ไหนฝากรับชมและติดตามด้วยนะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับแล้ววันนี้ก็เอาที่2มาฝากFC ทุกๆคนนะครับสำหรับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลวันนี้ก็ลาท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ